สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกันนะคะ เช้าวันศุกร์ ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้หนิงก็มีเมล็ดพันธุ์ไม้นะคะ ที่เป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่หายากและมีค่า นะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าเมล็ด จันหอมนะคะ หรือไม้หอมนั่นเอง นี่นะคะ จะลักษณะเมล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ หนิงก็ได้ทำการเก็บมาเพาะ นี่นะคะ อ่า อาจจะมีหลายท่านที่ยังไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ จะเป็นต้นกล้าของเขานะคะ ที่เพาะจากเมล็ดค่ะ นี่นะคะ ต้นยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการขยับขยายถุงนะคะ อ่า ไม้จันหอมนะคะ หรือไม้จันนั้นเนี่ย ถือเป็นไม้มงคลชั้นสูงนะคะ แล้วก็ เป็นหนึ่งใน ไม้หอมสี่อย่างนะคะ ได้แก่กลิ่น ของกฤษณานะคะ กะลำพัก จันหอม แล้วก็ดอกไม้หอมนั่นเองค่ะ นะคะ เหตุผลที่ใช้ ไม้จันหอมในพระราชพิธีนะคะ เพราะว่าไม้จันหอมเป็นไม้ที่มีค่านะคะ แล้วก็หายาก จัดเป็นไม้มงคลชั้นสูงค่ะ ที่จะถูกนำไปใช้ในงานพระราชพิธีนะคะ นับตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ถือว่าเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมไว้มากๆเลยนะคะ แล้วก็อนุรักษ์ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ อ่า เมล็ดชุดนี้หนิงได้ทำการเพาะแล้วนะคะ วิธีเพาะของหนิงก็คือ ก็จะใช้ นี่นะคะ อันนี้หนิงลงเพาะไปแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ละเอียดแบบนี้ แล้วก็ทรายค่ะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ แล้วเราก็ นำเมล็ดเนี่ยแช่น้ำนะคะ หนึ่งคืน แล้วก็นำมาหว่านลงไป แล้วเราก็โกรยกลบนะคะ บางๆแบบนี้นะคะ เมื่อวานนี้ลืมอัดคลิปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสะสมนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นไม้ที่มีค่า แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยค่ะ นี่นะคะ ไม้จันหอมหรือไม้หอมนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากได้ต้นกล้า อตอนนี้หนิงจำหน่ายอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็จะเป็นไซส์นี้ค่ะ ต้นก็จะเล็กนะคะ นี่ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้ค่ะ ส่วนเมล็ดพันธุ์ตอนนี้หนิงลงเพาะหมดแล้วนะคะ ไม่ได้มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายนะคะ หนิงจำหน่ายเป็นต้นกล้าแบบนี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้นจันหอมนะคะ หรือไม้จันนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้ไปปลูกนะคะ อนุรักษ์สายพันธุ์ไว้นะคะ เพราะว่าเป็นไม้หายากและเป็นไม้ที่มีค่ามากเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ เป็นเบอร์ของหนิงเองนะคะ หรือจะแอดไลน์กันนะคะที่ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ไอ เอ็น จี พี ซี สองศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ หรือลูกค้าบันทึกเบอร์ปั๊บเนี่ยก็จะขึ้นไลน์ของหนิงโดยอัตโนมัติเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ